วิธีใส่รหัส ไม่ว่าจะเป็นรหัสแผ่นหรือรหัสกล่อง ในส่วนของความยาวนี่สำคัญครับ สำคัญ แล้วก็เวลาใส่ให้ใส่ตัวนี้ก่อน ถ้าเป็นรหัสแผ่นนะ แผ่น แล้วก็ระยะถ้ามันได้ระยะมันจะมันจะตึงแบบนี้ ครับ ตึงแบบนี้ รหัสมันจะหมุน ถ้าเราใส่หลวมจะไม่มีผลอะไรเลย แสดงว่าแกนเนี้ยต้องตัดให้พอดีกับหน้าตู้ แกนเนี้ยหน้าตู้ แล้วก็ใส่ตัวนี้เสร็จปุ๊บ ก็ใส่แผ่น ใส่แผ่นเสร็จก็จะมี อ่า ไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีแหวนตัวนึง ใส่แหวน อ่า ใส่แหวน ใส่แผ่น ใส่แหวน ใส่แผ่น แล้วก็ตัวสุดท้ายก็แหวน ครับ แล้วก็แผ่นตัวเนี้ย แล้วก็ล็อกตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเกลียว ครับ แต่ถ้าระยะมันต้องได้ด้วยนะ ระยะตู้ ตู้ ความหนาของตู้ ถ้าความหนาของตู้ไม่ได้เราต้อง ต้องตัด อืม ต้อง ต้องตัด ครับ ตัด ตัดสปริงตรงเนี้ย ตัดออก เพื่อหมุนเข้าไปอีก แล้วก็เจาะใหม่ เจาะสลักใหม่ เพราะว่ามันต้องโมใส่การการใส่รหัสต้องโมอยู่แล้ว ครับ ลองดูครับ นี่ของ Kingdom ครับ นี่รหัสแผ่น อ่า แต่อันนี้เป็นชุดมัด อืม แบบแผ่นก็ แบบแผ่นก็ทำงานเหมือนกัน มันต้องตึงอย่างนี้ สปริงต้องทำงานอย่างนี้ นี่ ถ้าแบบนี้ทำงาน หมุน เนี่ย เราหมุนปุ๊บ ปุ๊บ รหัส ครับ เนี่ย หมุน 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 พอถึงรอบของมัน ไอ้ตัวเนี้ย มันจะเกี่ยวแผ่น แผ่นตัวนี้ แผ่นตัวนี้จะทำงานหมุนไปเกี่ยวแผ่นตัวนี้ ไปเรื่อยๆ ครับ แต่ถ้าตัวนี้ไม่ตึง มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย พูดง่ายๆหมุน หมุน ไอ้นี้เกี่ยวไม่ติด นี่เกี่ยวไม่ติดยังไงก็ไม่ไป รหัสไม่ทำงาน ครับ